ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ วันนี้ เวลาเนี้ย มาท้ายแล้วครับ ท้ายสุดเลย Climax อยู่ตรงนี้แหละครับ ที่ทำมาทั้ง organic farm แล้วก็มา organic processing มันจะมา ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ organic market จริงอยู่ว่าทุกกระบวนการเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกันทั้งหมด แต่ตัวที่จะแปรรูปออกมาเป็นรายได้เป็น income เพื่อที่จะเอากลับไปที่เอาไปกลับไปหล่อเลี้ยงกระบวนการต่างๆ จนกระทั่งถึงระบบฟาร์มถึงเกษตรกรเนี่ยก็คือการตลาดอินทรีย์นี่แหละครับ การตลาดอินทรีย์เนี่ย ไม่ได้ทำง่ายๆ นะครับ สร้างเกษตรกรอินทรีย์หมื่นคน ยังง่ายกว่าสร้างนักการตลาดอินทรีย์คนเดียว มันเป็นยังไงครับ การตลาดอินทรีย์เนี่ยนะครับ เราจะต้องนำเสนอสินค้าที่เป็นอินทรีย์ตามกระบวนการที่ผมว่ามาทั้งหมดนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ง่าย มันจะต้องทำเป็นสื่ออย่างอื่น อย่างเหมือนที่เราคุยกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นสื่อออกมานะครับ ต้องให้เห็นกระบวนการทำงานทั้งหมด เพื่อที่ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าเขาได้สินค้าอินทรีย์นะ เรามาดูเมื่อเราทำออกมาเป็นกล่องอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตราสัญลักษณ์ที่ผมบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วของเราเองเนี่ยเราไม่ได้ขายเป็นกล่องอย่างนี้อย่างเดียว เราขายเป็นกระสอบ 50 กิโล บรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ตามคำสั่งของลูกค้า เราขายเป็น big bag นะครับ ก็คือจัมโบ้ 1,000 กิโลหรือ 1 ตันต่อ1 big bag นะครับ เพื่อที่จะส่งออกไปที่ท่าเรือเอาบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งไปที่ท่าเรือให้ลูกค้านะครับ ที่นี่เราสามารถที่จะ บรรจุตู้คอนเทนเนอร์ได้ เรามี port ของเรานะครับ ที่จะ บรรจุสินค้าในคอนเทนเนอร์ปิดตู้ที่นี่นะครับ แล้วก็ลากไปลงท่าเรือที่ท่าเรือแหลมฉบังหรือที่ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยเนี่ยนะฮะทำได้เลย นะครับ ที่นี่เราพัฒนาไปจนถึงจุดนั้นแล้ว ทีนี้จุดใหญ่ใจความคือทำยังไงถึงจะได้ขาย การขายข้าวอินทรีย์ยกตัวอย่างกล่องเนี้ยใกล้มือดีสมมติว่าเนี้ย1ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจะส่งออกแล้วล่ะนะครับเราส่งออกบรรจุเรียบร้อยตามกระบวนการที่ผมว่ามา ตู้คอนเทนเนอร์ต้อง clean and clear เช็คทำความสะอาดมี cleaning record นะครับ ต้องมีบันทึกการทำความสะอาด บุข้างในยังไงนะครับ ตามกระบวนการทุกอย่าง พื้นทำยังไง ผนังทำยังไง ทุกประการ เสร็จแล้วเนี่ย เราบรรจุเข้าไป นะครับแล้วก็ปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งไปที่ท่าเรือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการขายที่ต้องกำกับสินค้านี้ไปคือเอกสารหนึ่งใบที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ Transaction Certificate หรือเราเรียกสั้นๆว่า TC การจะขอ TC นะครับก็ต้องขอตั้งแต่ข้าวเปลือกมา ข้าวเปลือกส่งมาจาก กลุ่ม อินทรีย์ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยมี Transaction Certificate ส่งกำกับใบรับรองมาตรฐานอินทรีย์หรือใบ cer เนี่ยมา เฉพาะข้าวล็อตนี้สมมติว่าเราข้าวเปลือกมา200ตันก็กำกับข้าวเปลือกมา200ตันข้าวเปลือก200ตันถูกนำไปสีนะครับแล้วก็ได้ข้าวสารซึ่งเป็นต้นข้าวนะครับที่ผมบอกว่า full grain เมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกันนะครับเราก็ได้มาแล้วเนี่ยเราส่งไปสมมุติว่าได้ทั้งหมด100ตันข้าวเปลือก100ตันมาสีเป็นข้าวสารแบบ full grain เนี่ยนะครับได้100ตันเราก็ต้องออก transaction certificate นะครับหรือใบ TC เนี่ยกำกับข้าวสาร100ตันเนี่ยไปจนถึงมือลูกค้าปลายทางที่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็แล้วแต่ นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญถ้าไม่มีการตรวจประเมินรับรองไม่มีใบรับรองมาตรฐานอินทรีย์ใบหลักนะครับคือ main certificate แล้วเนี่ยเราจะออก transaction certificate หรือ TC ตัวนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างทำได้มาคนละใบใบนั้นรับรองข้าวเปลือก5ตัน10ตันแล้วมันจะจบมันไม่ใช่ครับมันต้องมี TC กำกับถ้าไม่มี TC กำกับข้าวล็อตนั้นก็จะถูกตีตกเอาลงเรือได้ไปถึงฝั่งเอาลงเรือได้แต่เอาขึ้นท่าเรือเพื่อที่จะไปจำหน่ายต่อเป็นข้าวอินทรีย์ในตลาดไม่ได้ ต้องมี TC Transaction Certificate เป็นตัวกำกับไป นะครับอันนี้คือหลักสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Transaction Certificate ตรงนี้มันเป็นการการันตีข้าวล็อตนี้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปจนถึงผู้ปลูกได้ ว่าข้าวนี้มีกระบวนการเป็นมาอย่างไร ผ่านการตรวจประเมินมาทุกขั้นตอน นะครับก็คือตรวจสอบย้อนกลับไปจากการตลาดไปกระบวนการแปรรูปจากกระบวนการแปรรูปไปสู่กระบวนการปลูกหรือฟาร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์มันต้อง from farm to dish คือจาก นาข้าวถึงจานข้าวต้องอยู่ในกระบวนการทั้งหมด นี่คือการขายข้าวอินทรีย์และวันนี้ตลาดไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นออสเตรเลีย นะครับแม้แต่ตะวันออกกลางแม้แต่แอฟริกาอเมริกาใต้วันนี้ถามหาข้าวอินทรีย์ทั้งสิ้นเพราะอะไรครับ โรคระบาด นะครับ โรคที่เกิดจากเชื้อโรคและโรคที่เกิดจากการบริโภคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสาเหตุการตายสูงสุดคือมะเร็งเนี่ย นะครับมาจากการบริโภค สารเคมีปนเปื้อน ในอาหารทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นข้าวอินทรีย์ หรือว่าสินค้าอินทรีย์ทุกตัวเนี่ยเป็นตัวการันตีว่าไม่มีสารเคมีตกค้าง เหมาะแก่การบริโภคจะทำให้สุขภาพดีไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างยิ่ง ตลาดข้าวอินทรีย์วันนี้ นะครับประเทศไทยเนี่ย นะครับสามารถผลิตข้าวอินทรีย์ตอบสนองความต้องการของตลาดได้อยู่ที่ 0.01% เท่านั้น เขาต้องการข้าวอินทรีย์ในตลาดโลกจากประเทศไทยเป็นล้านตัน เราผลิตได้ในหลัก หมื่นตันพันตันเท่านั้นเองครับ น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวอินทรีย์เนี่ยอีกนาน อาจจะ20 30 ปี50 ปีหรือ100 ปีถึงจะเต็มอิ่มในท้องตลาด นะครับแต่ย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นข้าวอินทรีย์ที่เป็น International Certificate ท่านใดที่ติดตามรายการของเราตลอดจะแยกออกว่าอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์ที่ไม่เป็นทางการกับเป็นทางการเป็นทางการก็มีอินทรีย์ระดับชาติกับอินทรีย์ระดับนานาชาติต้องเป็นอินทรีย์นานาชาติเท่านั้นถึงจะขายส่งออกได้แล้ว by product จากการสีข้าวปลายข้าว เอาไปทำแป้งส่วนข้าวหักนะครับยีจ้อซางหอนะครับหักใหญ่หักกลางเนี่ยเราก็ขายตอนนี้ตลาดใหญ่ที่สุดเราอยู่ออสเตรเลีย เราส่งปีหนึ่งหลายพันตันไปที่ออสเตรเลียเป็นข้าวหักนะครับทางนั้นเอาไปทำแป้ง ทางนั้นเอาไปเป็นส่วนผสมของอาหารนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ย gluten free ครับกลูตินคือสารเหนียว glue แปลว่ากาวเนี่ยครับที่ก่อให้เกิดความระคายเคือง นะครับในระบบทางเดินอาหารมีอยู่ในคาร์โบไฮเดรตที่มาจากพืชชนิดอื่นยกเว้นข้าวไม่มีครับเพราะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบกินมากแต่เขาไปแปรรูปตามอาหารประจำชาติเขานะครับเป็นขนมปังเป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาที่จะเอาไปแปรรูปแต่เราขายตลาดใหญ่เราไปออสเตรเลียนะครับนี่คือการตลาด หลักใหญ่ใจความคือจะต้องสะอาดปลอดภัย นะครับมีใบรับรอง คุณภาพก็คือตัวมาตรฐานทั้งมาตรฐานฟาร์มมาตรฐานโรงงานมาตรฐานการจัดจำหน่าย จะต้องมี3กระบวนการนี้สอดคล้องกัน นะครับ 3สำคัญที่สุดตัวที่จะเป็นตัวการันตีตัวที่จะเป็นใบกำกับสินค้าใบนำส่งสินค้าผมย้ำนักย้ำหนาว่ามันคือ Transaction Certificate หรือ TC เป็นใบกำกับสินค้าอินทรีย์ล็อตการผลิตนั้นๆไป1ล็อต1ใบ นะครับ1ล็อต1ใบที่จะ ออกให้กับลูกค้าเราที่อยู่ปลายทาง นี่คือกระบวนการทำเกษตรอินทรีย์ที่ถูกต้องและก็ครบวงจรทุกอย่างที่ขายไปต้องมี TC กำกับหมดไม่ว่าน้ำมันรำข้าวปลายข้าวรำหรือแม้แต่แกลบแกลบเราก็ขายนะครับ แกลบเราขายไปที่ฟาร์มไก่ไข่อินทรีย์หรือไก่เนื้ออินทรีย์เขาเอาไปปูพื้นให้ไก่มันเหยียบมันย่ำนะจะเห็นว่าแม้แต่พื้นที่ให้ไก่เหยียบก็ต้องมาจากวัสดุที่เป็นอินทรีย์คือแกลบอินทรีย์เพราะนั้นทำเกษตรอินทรีย์ได้ขายทุกอย่าง นะครับเราขายแกลบทุกวันเราขายรำข้าวปลายข้าวข้าวหักอาหารสัตว์อินทรีย์ทุกวันแล้วทุกครั้งที่ขายจะต้องมี transaction certificate กำกับไปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นข้าวอินทรีย์ไม่ได้หล่อเลี้ยงเฉพาะคน ก็ไปหล่อเลี้ยงสัตว์อินทรีย์แล้วสัตว์อินทรีย์ก็จะมาเป็นอาหารอินทรีย์สำหรับมนุษย์เหมือนกันอย่าลืมนะครับเราจะต้องยึดหลัก นะครับหลักการของเกษตรอินทรีย์คือ Health Eco Fair Care สุขภาพสิ่งแวดล้อมความยุติธรรม ความเอาใจใส่ จะต้องยึด4หลักนี้แล้วก็เกณฑ์มาตรฐานอีก17ข้อหลักที่ผมบอกไปแล้วในครั้งก่อนๆนะครับเกษตรอินทรีย์สรุปให้ทุกท่านฟังว่าเกษตรอินทรีย์คือการทำให้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศนั้นสมบูรณ์ อยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนั่นคือเกษตรอินทรีย์แท้ทำเกษตรอินทรีย์จะต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะครับไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมและเมื่อทำแล้วสำคัญที่สุดครับนะรายรับต้องมากกว่ารายจ่ายทำแล้วขาดทุนเลิกทำครับ ขอบคุณครับ